ผู้ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ดีใจด้วยกำลังจะมีคนเอาเงินมาให้คุณ นี่ นี่เลยนะคะ มีพลังงานของท้าวเวสสุวรรณ พลังงานของพระแม่ธรณีเข้ามาในคลิปนี้ด้วยนะคะ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวโตนะ แล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่นะคะ หลักๆขอพูดหลักๆก่อนคือเรื่องเงินนะคะ เรื่องที่สองเป็นเรื่องที่ดิน ที่ดินที่อยู่อาศัยพระแม่ธรณีอะไรเงี้ย ได้ที่ที่อยู่แล้วมั่นคง อยู่แล้วมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นท้าวเวสพระแม่ธรณี แล้วก็บันดาลเขาเรียกอะไรเป็นพลังงานดีๆที่ท่านไม่ได้บันดาลหรอกแต่เป็นพลังงานของท่านที่ดีที่ที่ทำให้คุณอยู่อย่างอยู่อย่างแบบมีอำนาจเลยอะใช่เป็นเรื่องของอำนาจ มีอำนาจมีความมั่นคง แล้วก็เอ่อเงินไหลนองทองไหลมา หากินได้เรื่อยๆ นับที่จะเจอคลิปเนี้ยไปจนถึงปีหนึ่งเลย สูงสุดสี่ปี สูงสุดสี่ปีได้ด้วยนะคะ สูงสุดสี่ปีได้ด้วย เอ่อ ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจอะ หรือท่ามกลางวิกฤตที่ใครพูดถึงเรื่องของสงครามนั่นนู่นนี่หรือว่าใดๆก็ตามปัญหาข้างนอกนั้น แต่แปลกคุณพลังงานไม่เหมือนคนอื่นเลย เนี่ยคุณเป็นพลังงานของราชินีอะดูสิ ตัวเจ้มากเลยเนาะ อืม เป็นพลังงานของราชินีที่อยู่ดีกินดีมากๆ มีเงินมาตลอดนับจากเนี้ยนับจากเจอคลิปนี้ไปจนหนึ่งปีหรือสี่ปี คนอื่นเขาลำบากกันเนาะ เธอนั่งแบบหืมราชินีนะคะ เงินแล้วเป็นไพ่เงินมาโดยตลอดนะคะ แล้วไม่ต้องทำอะไรมากเหมือนลงทุนอะไรบางอย่างไป เรียนรู้สิ่งใหม่ๆไป อ่า โอเค สิ่งที่ทำให้คุณเป็นอย่างเงี้ย สิ่งที่ทำให้คุณสบายที่สุด สิ่ง สิ่งที่ทำให้คุณอยู่ดีกินดีอุดมสมบูรณ์ขนาดเนี้ย มันเป็นเพราะว่าคุณไม่หยุดเรียนรู้มากกว่านะคะ เป็นพลังงานของคนที่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมกับโลกใบนี้ ต่อให้จะเกิดวิกฤตการณ์เปลี่ยนแปลงไปเช่นไรก็ตาม แต่คุณ แต่คุณไม่ยากลำบากเลย เพราะว่าคุณพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ เป็นไพ่ของการพัฒนาตัวเองเสมอเนี่ย คุณเป็นคนที่สอนได้ คุณไม่ได้แบบ คุณไม่ได้โดนกลืนไปกับสิ่งเก่าๆ แต่คุณเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวันทุกวัน แล้วก็เอ่อสามารถที่จะนำสิ่งที่เรียนรู้นั้นเนี่ย มาทำเป็นเงินที่แบบโอ้โห มั่นคงมีอำนาจได้เลย ไม่ใช่แค่มีเงินแต่มีอำนาจอะ มีอำนาจบางอย่างในตัวนะคะโอ้เป็นพลังงานของท้าวเวสจริงๆ แล้วก็พระแม่ธรณีด้วย ยิ่งใหญ่มากเลยเธอ เธอยิ่งใหญ่จริงๆ แล้วเรามองว่าไม่น่าจะมีคนมาเจอคลิปนี้เยอะนะ นะคะ เพราะฉะนั้นดีใจได้เลย เพราะว่า ไม่น่าจะเป็นคนส่วนใหญ่ในในในโลกใบนี้อืมนะ แต่เห็นเงินของเธอเยอะมาก เงินอำนาจ ความสุขสบาย การกินดีอยู่ดี เธอไม่เหมือนคนอื่นนะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปเนี้ย ใครลำบากเธอไม่เหมือนคนอื่นเลยนะคะ ก็หากว่าคุณเฮงรวยปังขนาดนี้นะคะ ก็เราก็ทำบุญบ่อยๆ เพื่อเสริมบารมีด้วยนะนะคะ ดีใจด้วยดีใจด้วยไพ่ดีมากเลยอะดีแบบดีเวอร์วัง Empress Emperor แล้วก็ไพ่เงินทั้งหมด มีไพ่เรียนรู้มาไพ่หนึ่งที่เรียนรู้แบบไม่สิ้นสุดจริง ๆ หาเงินได้แบบเก่งจริง ๆ ดูสิ นั่งนั่งอยู่ยังหาเงินได้แบบสบายๆ ถือว่าเลิศนะคะ อันนี้ให้มงกุฎนี่เลย ราชินีโดยแท้จริงนะคะ ดีใจด้วยเธอ เธอไม่เหมือนคนอื่นเลยเนาะอืม